สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับเรื่อง เกี่ยวกับการเรียน ว่ายน้ำนะครับ ในกายวิชาศึกษาและพละศึกษานะครับ คุณครูนะครับคุณครูนิรันดร์กำจัดภัยนะครับ
ครับแล้วผมนะครับคุณครูซอคเกอร์นะครับ
โอเคนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียน ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อจากสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการเตะขานะครับเตะขาในท่าฟรีสไตล์นะครับ แล้วก็ เป็นไงบ้างเรียนออนไลน์มานะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 นะครับเป็นสัปดาห์ที่
นะครับ
4 ของการเรียนออนไลน์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาเรียนออนไลน์ในรูปแบบ การ ว่ายฟรีสไตล์นะครับเกี่ยวกับการ
ฟรีสไตล์นะครับการ
หมุนแขน
แขน
นะครับหมุนแขนท่าฟรีสไตล์ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด
ได้
3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็จะเป็นการหมุนแขนท่าฟรีสไตล์ใช่ไหมครับคุณเกิด
ใช่ครับ
ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นการพลิกหน้าหายใจนะครับ และก็ขั้นตอนที่3นะครับในการว่ายท่าฟรีสไตล์นะครับ ก็คือการ ว่ายเต็มรูปแบบ
ใช่
เนาะการว่ายฟรีสไตล์ทั้งหมดทั้งรวมทั้งการเตะเท้ารวมทั้งการหมุนแขนแล้วก็การบิดหน้าหายใจนะครับ
ไปฟรีสไตล์
โอเคนะครับ
ครับสำหรับวิธีการหมุนแขนนะขั้นตอนที่1นะครับจะให้เริ่มจากการหมุนแขนโดยยืนอยู่บริเวณขอบสระหรือบนขอบสระก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกคุณจะให้นักเรียนนะครับเหยียบแขนทั้งสองข้างนะครับไปด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วดึงแขนกลับมา ชิดลำตัวนะครับยกขึ้นโดยจะไม่งอแขนหรืองอแขนเข้ามาแบบนี้นะครับดึงผ่านตรงๆหมุนกลับมาพยายามให้แขนตรง กลับมาผ่านหูทำไมนะครับขวากลับมาเสร็จแล้วเปลี่ยนไปด้านซ้าย ตรงๆเลยนะครับหมุนกลับมา ครับขั้นตอนที่2นะครับของการหมุนแขน นะครับ เราจะใช้เป็นการจับโฟมยาวนะครับหมุนแขนคุณจะบวกเพิ่มอีกขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับก็คือการเตะขาที่เราฝึกไปของสัปดาห์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาบวกกับการหมุนแขนเรายังไม่ต้องบิดหน้าครับฝึกแค่หมุนแขนอย่างเดียวพร้อมกับการเตะขาครับ ต่อมาก็จะเป็นการบิดหน้าหายใจนะครับ ในขั้นตอนที่1นะครับ ครูจะให้นักเรียนยืดแขนออก แต่จะใช้แค่ข้างเดียวนะครับ ให้ก้มหน้า โดยที่ให้หูซ้ายชิดกับแขนซ้ายไปเลยนะครับ เราจะไม่ยกขึ้นแบบนี้นะครับ จะให้นอนชิดไปเลย พร้อมกับก้มหน้าลง เสร็จแล้วทำเหมือนว่าเราอยู่ในน้ำนะครับ เสร็จแล้วบิดหน้าขึ้นมา หูกับแขนยังชิดกันอยู่นะครับ เราจะไม่ยกคอขึ้นนะครับ ให้ชิดกันไว้เลย ขึ้นมาเพื่อ อะไรนะครับ นักเรียนรู้ไหมครับ ทราบหรือเปล่า ถ้ายังไม่ทราบเดี๋ยวครูจะอธิบายดูนะครับ บิดหน้าขึ้นมาเพื่ออมลมนำออกซิเจนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก้มหน้าลง เป่าลมออกมานะครับ การว่ายน้ำฟรีสไตล์ที่จะได้ต่อเนื่องคือเราต้องมีอากาศเข้าไป นะครับ ตลอดนะครับ ถึงจะว่ายฟรีสไตล์ได้ต่อเนื่องนะครับ ดูวิธีต่อไปนะครับ ขึ้นมาอมลมก้มหน้าลงไปเป่าลมออกมาเนี่ยฝึกขั้นตอนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่2ของการบิดหน้าหายใจนะครับครูจะให้นักเรียนจับโครงสั้นนะครับ เหยียดแขนออกไป เราจะใช้เหมือนที่เราฝึกด้านบนนะครับ คือเอาแขนขวาแนบชิดลำตัว แขนซ้ายเหยียดตรงพร้อมกับหูซ้ายชิดแขนขวาตลอด จังหวะที่เราบิดหน้าในน้ำ บิดขวาขึ้นมานะครับ ให้หูแนบชิดไปเลยครับ หรือว่าคล้ายๆกับท่านอนทับแขนซ้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยครับ
นะครับต่อไปนะครับในเมื่อเรา ฝึกนะครับการหมุนแขนฟรีสไตล์แล้วก็การพลิกหน้าเพื่อที่จะหายใจในท่าฟรีสไตล์แล้วนะครับต่อไปเราเอา2ขั้นตอนที่เราฝึกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมาผสมกันโดยการหมุนแขนพร้อมกับบิดหน้าหายใจในการว่ายท่าฟรีสไตล์เต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวครูเกอร์จะสาธิตให้ดูนะครับ หนึ่งนะครับ โดยการเหยียดแขนขึ้นมานะครับกดแขนซ้ายลงไปนะครับกดแขนซ้ายลงไปผ่านหูลงมากดแขนขวานะครับพร้อมกับบิดหน้าเพื่อที่จะสูดอากาศนะครับยกแขนขึ้นลงพร้อมกับ ก้มหน้าลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับทำแบบนี้ประมาณ 3-4 เที่ยวนะครับลองฝึกดู บิดหน้าหายใจกดแขนซ้ายนะครับ กดแขนขวาบิดหน้าหายใจนะครับสังเกตได้ว่าอาจารย์เกอร์จะเอาหูแนบชิดกับแขนซ้ายตลอดเวลาเลยนะครับ เราสูดอากาศเพื่อที่จะเพิ่มออกซิเจนนะครับให้เข้าไปที่ปอด
ครับผมและในขั้นตอนที่2นะครับของการว่ายท่าฟรีสไตล์ครูจะยังให้นักเรียนใช้โฟมนะครับ ต่อไปจะเป็นการจับโฟมยาว พร้อมกับหมุนแขนปิดหน้าหายใจและเตะขาด้วยนะครับ ในการว่ายท่าฟรีสไตล์แบบจับโฟมยาวนะครับครูจะให้นักเรียนหมุนแขน2ครั้งพร้อมกับปิดหน้าหายใจเพียง1ครั้งนะครับ ครับผมและสุดท้ายนะครับ การว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะครับครูจะนำทักษะที่เราเรียนมาทั้งหมดของสัปดาห์ที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเตะขานะครับ หรือสัปดาห์นี้จะเป็นการปิดหน้าหายใจการหมุนแขนนะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้ โฟมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการว่ายเลยครับผมในการว่ายเราก็จะว่ายเหมือนภาพที่เราจับโฟมเพียงแต่เราจะไม่จับโฟมแล้วครับ วิธีการว่ายครับ ผมและอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในการว่ายท่าฟรีสไตล์นะครับ คือการหมุนแขนหรือมือที่เหยียดไปข้างหน้า จังหวะที่หมุนกลับมาครับ ควรให้มือกลับมาแตะอีกข้างก่อนครับวางลงอีกด้านข้างก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนข้างหมุนแขนครับ สองก็คือการเหยียดแขนไปข้างหน้า เราจะไม่ กดมือลงไปข้างล่างนะครับ สมมติว่าเรากดมือลงไปข้างล่าง เราหมุนกลับมา มือที่มันชี้ไปทางด้านล่างนะครับ ตัวเราก็จะจมลงไปด้านล่าง พร้อมกับมือที่เราชี้ลงไปครับ เพราะฉะนั้นแขนจะต้องเหยียดตรงไปด้านหน้าครับตัวเราถึงจะลอยเคลื่อนที่ไปด้านหน้าอย่างถูกต้องนะครับผม
โอเคนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ การเรียนการสอนก็ มีตั้งแต่ การว่ายท่าฟรีสไตล์ในการหมุนแขนปิดหน้าหายใจ แล้วก็ว่ายท่าฟรีสไตล์เต็มรูปแบบนะครับ ก็คือ นักเรียนก็ นำนะครับนำสิ่งที่ครูได้อธิบายหรือครูซ็อกเกอร์ได้สาธิตนะครับ ไปปรับใช้ได้นะครับ แล้วก็การเรียนการสอนนะครับ ทั้งหมดเลย นักเรียนจะสามารถปฏิบัติได้นะครับ ก็นักเรียนต้องเอาไป ใช้จริงเนาะไปฝึกทักษะฝึกปฏิบัตินะครับ
ทักษะ
ในการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะครับ ในครั้งนี้ ก็ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยการฝึกหมุนแขนนะครับ อันที่2ก็คือการฝึกพลิกหน้าหายใจ แล้วก็ขั้นตอนที่3ทั้ง3ขั้นตอนก็คือการว่ายท่าฟรีสไตล์เต็มรูปแบบก็นำไปฝึกใช้ได้นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรครับคุณเกอร์
เดี๋ยวจะเป็นท่าอะไรรอติดตามชมได้เลยนะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับครูนิรันดร์กับครูซ็อกเกอร์
สวัสดีครับ